นี่ครับไฟผมหมดครับ รอเพื่อนมาครับ ได้ยินเสียงปลาครับอยู่ตรงนู้นครับ เนี่ยไฟผมหมดครับ นี่
ได้ดักตรงนี้ไหมวะ
ตรงนี้ เฮ้ยกูได้ยินเสียงเหมือนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยว
มีรอยตีนนะ ตรงไหนวะ
นู่นอะตรงหน้าอีก นั่งกูไม่มีไฟไปดูเว้ย
ว่ายนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเนี่ย โอ้อะไรนี่ ไหวแล้วไหวแล้วปลาไหวปลาอะไร
อ๋ออะไรอ่ะ คนใหญ่
ไหน
นู่นน่ะ
โอ้ ผมไม่เห็นเด้อครับไฟ
นี่นะ นั่นไง
ไหน
นู่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวไอ้นี่เฮ้ยเสือมึงน่ะ เดี๋ยวลากก็ได้ ลากค่อยๆลากน่ะ เหยียบปลาก่อนนะเหยียบปลามันไม่ได้พัน ตอนนั้นหรอวะ เฮ้ยไม่ได้พันเหยียบไว้เถอะเหยียบปลา แล้วก็ลากขึ้น ค่อยๆลากน่ะโอ้เพื่อนครับ โอ้ขอเด้อที่ทางเลย มองไม่เห็นนี่นะครับโอ้ ชน ค่อยๆลากค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยกระโดดฝั่งนู้นปอด โอ้มากินปลา
นี่เหยื่อลอยอยู่นี่ ตอกปลาคาเบ็ดเองนี่
ตอกปลาคาเบ็ดนี่นะรู้จัก นู่นเนาะ ท้องดู เต็มปากกันย้อนเบ้อกำไม่รอบเลยกี่เอ้ย ยังใหญ่เลยเนาะ
โอ้ตอกปลาหมอ
นั่น นั่นเห็นไหมล่ะนี่นะครับ กินปลาหมอครับงั้นไม่อยู่นะเนี่ยครับนี่เนี่ยเบ็ดจะขาดนะครับเนี่ย
โอ้ย
สายกิวด้วยครับ เนี่ยกินปลาหมอเต็มปากผมโบ้เลยนู่นน่ะ ปลาหมอตัวใหญ่เลยครับนี่ครับว่า3 นิ้วยัดเข้าไปได้เนี่ยในปากนะครับ บอสหมานครับหมานครับ
ตัดตัดตัด
ตัดได้เลย